สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการแก้ปัญหาการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตขัดข้องภายในสำนักงานกันครับผม ว่าจะมีวิธีเป็นอย่างไรกันบ้าง ในยุคปัจจุบันการทำงานส่วนใหญ่นั้นแทบจะต้องพึ่งพาการใช้อินเทอร์เน็ตแทบทั้งสิ้น เมื่อเกิดปัญหาอินเทอร์เน็ตใช้งานไม่ได้นั่นหมายถึงการทำงานที่หยุดชะงักทำให้เกิดความล่าช้าและความเสียหายทางธุรกิจได้ ในวิดีโอนี้จะมีการแนะนำขั้นตอนการแก้ปัญหาการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตตั้งแต่การตรวจสอบเบื้องต้น จนไปถึงวิธีการรีสตาร์ทอุปกรณ์อย่างถูกวิธี เพื่อที่จะสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ด้วยตัวเอง สำหรับเรื่องแรกที่เราจะพูดถึงก็คือการตรวจสอบสถานะการเชื่อมต่อเบื้องต้น ซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญในการตรวจสอบปัญหา โดยการตรวจสอบปัญหานั้นสามารถตรวจสอบได้เบื้องต้นจากสองสาเหตุหลักนั่นก็คือ หนึ่ง ก็คือการตรวจสอบจากตัวเราเตอร์ ซึ่งเราเตอร์ที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็จะเป็นเราเตอร์ยี่ห้อ D-Link เอ ซี หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ โดยนี้ก็จะเป็นรูปร่างของตัวเราเตอร์ยี่ห้อ D-Link นะครับผม จะมีสัญลักษณ์ ในการเชื่อมต่อสัญญาณเครือข่ายต่างๆอยู่บริเวณแถบด้านล่างนี้นะครับผม โดยจะสังเกตได้ว่า จะมีสัญลักษณ์นะครับเรียงอยู่ตั้งแต่สัญลักษณ์แรกนะครับเป็นจะเป็นสัญลักษณ์รูป power นะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็น ส่วนที่ควรติดสว่างเป็นสีเขียวนะครับผม เพราะว่าถ้าหากไม่ติดแสดงว่าอาจมีปัญหาที่สายไฟหรือตัวเต้าเสียบนั่นเองครับผม ส่วนต่อไปก็จะเป็นสัญลักษณ์อินเทอร์เน็ตหรือสัญลักษณ์ แวน นะครับผม ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับที่จะเป็นคล้ายๆกับรูปโลกนะครับผม หรือรูปอินเทอร์เน็ตนะครับ ควรที่จะติดสว่างหรือมีไฟกระพริบนะครับผม ถ้าสมมุติว่า ไม่มีไฟ แสดงสถานะนะครับผม อาจมีปัญหาจาก ผู้ให้บริการนะครับผมก็ตรวจสอบปัญหาจากอินเทอร์เน็ตนะครับนี่เป็นส่วนของไฟอินเทอร์เน็ต และส่วนที่สามก็จะเป็น ตัวของพอร์ตแลนหรือ Wi-Fi นะครับผม ซึ่งส่วนนี้เนี่ยผมก็จะใช้เป็นพอร์ตแลนนะครับในการเชื่อมต่อก็จะสังเกตว่าจะเป็นสัญลักษณ์รูปสีฟ้าๆอยู่อย่างนี้นะครับผม ซึ่งควรจะมีไฟแสดงสถานะเมื่อมีการเชื่อมต่อนะครับผม โดยผมก็จะมีการพ่วงพอร์ต สายแลนทั้งหมดสองพอร์ตนะครับก็คือพอร์ตที่หนึ่งและพอร์ตที่สองครับผมสำหรับคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องเนาะสำหรับของผมก็จะใช้เป็นคอมพิวเตอร์สองเครื่องก็จะมีการเสียบไว้พอร์ตแรกแล้วก็พอร์ตที่สองครับผม นี่ก็เป็นไฟสำคัญที่ ใช้ในการสังเกตนะครับผม สำหรับในส่วนแรกที่จะเป็นส่วนของสัญลักษณ์ก็จบการอธิบายไปแล้วนะครับเรามาในส่วนต่อไปที่จะเป็นส่วนด้านหลังก็คือส่วนพอร์ตแลนของเราเตอร์นะครับผมว่าจะมีวิธีการสังเกตอย่างไรกันนะครับ โดยนี่เป็นตัวอย่างของลักษณะ การเชื่อมต่อพอร์ตแลนบริเวณเราเตอร์นะครับผมก็ จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม พอร์ตนะครับจากตัวอย่างของผมนะครับสำหรับเราเตอร์ของผมเนี่ยก็จะมีพอร์ตสีเหลืองเป็นพอร์ตสำหรับผู้ให้บริการสัญญาณ Wi-Fi นะครับผม ส่วนนี้นะครับก็จะมีการเชื่อมต่อกับตัวของ สายแลน แคทหกที่มาจากผู้ให้บริการ โดยบริเวณที่เราเตอร์เสียบเข้าไปนะครับจะมีไฟนะครับแสดงสถานะอยู่นะครับผมซึ่งตัวกล้องผมอาจจะไม่ได้แสดงให้เห็นนะครับ <coughs> ไฟแสดงสถานะอยู่นะครับผม โดยจะมีตั้งแต่สามสถานะสามสีนะครับผม แบบแรกก็จะเป็นสีเขียวติดนิ่งนะครับผม โดยจะแสดงว่าการเชื่อมต่อของสายแลนเนี่ยสามารถเชื่อมได้อย่างถูกต้อง นะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นไฟสีส้มกระพริบนะครับส่วนนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการแสดงสัญญาณการรับส่งข้อมูลซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีนะครับผมโดยก็คือการทำงานแบบปกตินะครับผมและส่วนสุดท้ายก็จะเป็นกรณีที่ สายเนี่ยนะครับผม มีปัญหาหรือเป็นปัญหาจากตัวพอร์ตนะครับผม มาจากการที่พอร์ตสายแลนเนี่ยชำรุดนะครับหรือว่าเสียบไม่แน่นหรือการแลนมีปัญหาส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ว่า ตัวของไฟเนี่ยจะไม่แสดงนะครับผมส่วนนี้เลยนะครับก็จะมีไม่มีไฟในการติดกระพริบนะครับอาจจะต้องตรวจเช็คสายดีๆนะครับผม หรือลองเปลี่ยนสายดูนะครับ นี่เป็นส่วนของสายบริเวณหลังเราเตอร์นะครับ สำหรับข้อควรระวังระหว่างการตรวจสอบสายสัญญาณหรือสายแลนนะครับผมอันดับแรกก็จะเป็นระหว่างตรวจสอบเนี่ย ไม่ควรจะให้สายเนี่ยมีการทำงานหนักหรือการรับส่งข้อมูลอยู่ระหว่างที่เราทำการเสียบหรือถอดนะครับผม เพราะว่าอาจจะทำให้สายเนี่ยหรือข้อมูลที่ส่งไปบนอินเทอร์เน็ตนะครับอาจจะมีการสูญหายหรือว่า ตัวของสายสัญญาณอาจจะชำรุดได้นะครับผมข้อควรระวังต่อไปก็คือการตรวจสอบตัวสายนะครับว่าอยู่ในสภาพดีหรือไม่นะครับบางกรณีสายอาจจะตัวของหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า กับตัวพอร์ตแลนเนี่ยอาจจะแยกออกจากกันอยู่นะครับก็ต้องตรวจสอบให้ดีนะครับผมแล้วก็ส่วนต่อไปก็คือหากพบว่าไฟแสดงสถานะเนี่ยมีความผิดปกติอาจจะต้องตรวจสอบในส่วนของการเสียบสายหรือว่าเป็นการ เช็คสภาพเส้นภายในสายนะครับว่า อยู่ในสภาพที่โอเคหรือไม่นะครับผม ถ้าไม่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือการนำเอาสายใหม่เข้ามาเสียบแทนนะครับ ส่วนต่อไปที่เราจะพูดถึงก็คือการตรวจสอบสายสัญญาณการเชื่อมต่อนะครับผมซึ่งส่วนนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่เราสามารถพบเจอปัญหากันได้อย่างบ่อยนะครับ อาจจะเป็นการเสียบสายแลนอย่างผิดวิธีนะครับ โดยเราจะมาดูวิธีการเสียบสายสัญญาณอย่างถูกต้องว่าจะมีวิธีการอย่างไรนะครับ โดยผมจะทำการสาธิตวิธีการเสียบสายสัญญาณหรือว่าสายแลนนะครับผมว่าจะมีวิธีการอย่างไรแต่ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องทำการถอดสายออกมาก่อนนะครับผม สำหรับวิธีการถอดสายสัญญาณนะครับผม ก็สังเกตบริเวณหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับผมตรงนี้นะครับผม เราจะมีตัวของ คล้ายๆกับเป็น ซิลิโคนหุ้มนะครับ เป็นตัวที่หุ้มตัวของสาย อาร์ เจ สี่สิบห้า อยู่เนี่ยนะครับ มันจะมีคล้ายๆกับ เส้นที่จะรองรับการดันนะครับ ให้ตัวของหัวแลนเนี่ยหลุดออกมานะครับผมตรงนี้นะครับ ให้ทำการใช้นิ้วนะครับดันหรือบีบนะครับ นิ้วดันนะครับ ดันลงไปจากนั้น เมื่อได้ยินเสียงดังคลิกนะครับ ก็ทำการนำเอานิ้วโป้งนะครับผม ค่อยๆดึงออกมานะครับ นี่นะครับ ก็จะหลุดออกมาแล้วนะครับ จุดสังเกตก็คือบริเวณ ที่โผล่มาจากตัวสาย อาร์ เจ สี่สิบห้า ตรงนี้นะครับผมเมื่อพลิกหลังออกมาเนี่ยจะมีเป็นเส้น มุมทะแยงออกมา สี่สิบห้า องศานะครับอย่างนี้ให้เราทำการบีบมันเอาไว้นะครับ ก่อนที่จะดึงออกมานะครับผมเพราะว่าถ้าเราไม่บีบส่วนนี้เนี่ยสายสัญญาณก็จะไม่หลุดออกมา แล้วก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับตัวเราเตอร์ได้นะครับผม ส่วนนี้นะครับ ทำการบีบเอาไว้แล้วก่อนที่จะดึงออกมา สำหรับวิธีการเสียบสายนะครับผมก็ให้สังเกตบริเวณพอร์ตของ เราเตอร์นะครับผมหรือพอร์ตของเครื่องคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับ ที่เราต้องการจะเชื่อมต่อเนี่ยนะครับ ดูเป็น ส่วนที่เป็นสี่เหลี่ยมโค้งลงมาอย่างนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นการรองรับตัวของเส้นตรงนี้ที่งอออกมาจาก อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับผม ให้ทำการเสียบลงไปนะครับ ให้ตรงนะครับผม ให้เส้นเนี่ยอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ แล้วก็เสียบลงไป ให้ทำการเสียบเข้าไปนะครับ ให้ตรงนะครับ เมื่อเสียบลงไปนะครับ ก็ ต้องทำให้มันมีเสียงดัง คลิกนะครับผมหรือเสียงล็อกด้วยนะครับผมถ้าเสียบไปอย่างนี้เนี่ยโดยที่ยังไม่มีเสียงคลิกหรือล็อกเนี่ยนะครับผมอาจจะ เป็นการเชื่อมต่อที่ไม่สมบูรณ์นะครับผมสังเกตได้นะครับ ตัวของเอ่อ อาร์ เจ สี่สิบห้า ยังเข้าไปไม่สุดนะครับผมส่วนนี้นะครับ ให้ทำการดันเข้าไปให้สุดนะครับ จนได้ยินเสียงดังคลิกนะครับผม อ่า เมื่อได้ยินเสียงดังคลิกเนี่ยก็เป็นการเสร็จนะครับ การเชื่อมต่อสาย อาร์ เจ สี่สิบห้า เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราดึงออกนะครับ สามารถตรวจสอบได้เลยว่ามันจะมีความแน่นนะครับผมกว่าปกตินะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยครับ สามารถที่จะเสียบสายสัญญาณได้นะครับ ซึ่งก็จะมีไฟปรากฏอยู่นะครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีการเสียบอย่างถูกต้องนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราทำการเสียบสายสัญญาณแล้วนะครับผมสิ่งต่อไปที่คำนึงก็คือสายสัญญาณที่เสียบเนี่ยมีความชำรุดหรือ อ่าสายเนี่ยเก่าเกินไปหรือไม่นะครับผมข้อแนะนำเนี่ยนะครับผมแนะนำให้ใช้สายที่เป็นสาย แคท ห้า อี ขึ้นไปนะครับ เพื่อที่จะทำให้การส่งสัญญาณเนี่ยสามารถทำได้อย่างเสถียรนะครับ แล้วก็รวดเร็วเนาะ ส่วนต่อไปก็คือการตรวจสอบเอ่อความขมวดของตัวสายภายในนะครับผมซึ่งบริเวณที่มีการอ่าเสียบลงไปเนี่ยนะครับผมสาย อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับผมตัวสาย อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับผมบางครั้งนะครับผมถ้าสายนั้นมีการใช้งานไปนานๆหรือว่ามีการอ่า เดินสายไม่ดีนะครับผม ตัวของเส้นภายในเนี่ยอาจจะมีการฉีกขาดนะครับ หรือว่ามีการเรียงตัวที่ไม่ดีอาจทำให้ส่งผลกับการ เสียบการเชื่อมต่อสัญญาณเนี่ยทำให้ล่าช้าลงหรือว่า หนักไปกว่านั้นก็คือเชื่อมต่อไม่ได้เลยนะครับ ก็ต้องตรวจสอบภายในสายให้ดีนะครับผมซึ่งบางชนิดก็ยังเป็นแบบโปร่งนะครับ สามารถที่จะดูเส้นได้นะครับผมโดยข้อควรระวังสำหรับวิธีการเสียบสายหรือถอดสายนะครับผมก็คืองดการดึงนะครับที่มีความรุนแรงนะครับผมเวลาดึงก็ห้ามดึงบริเวณตัวเส้นนะครับผมควรที่จะดึงบริเวณหัวของสายนะครับ แล้วก็ทำการ บีบตัว เส้นที่มีการยื่นออกมาของหัวหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า เนี่ยนะครับเข้าไปด้วยนะครับผม โดยการที่เราดึงเส้นมากหรือออกแรงมากเกินเกินไปเนี่ย อาจทำให้เส้นลวดทองแดงที่อยู่ภายในนะครับขาดหรือหักงอได้นะครับผมเพราะหลังจากเข้าหัวแลนเนี่ยนะครับ ตัวของเส้นทองแดงจะมีการ บีบงัดให้ตรงกับตัวของเส้นสายสัญญาณนะครับ ซึ่งส่วนนี้เนี่ยหากเราดึงแรงเกินไปหรือดึงตัวสายเนี่ยนะครับอาจทำให้ส่วนนั้นเนี่ยเกิดความชำรุดได้นะครับ ต่อมาในส่วนของเรื่องที่สามนะครับ ก็จะเป็นการตรวจสอบในส่วนของคอมพิวเตอร์นะครับผมหรือการเชื่อมต่อสัญญาณบนคอมพิวเตอร์นะครับ ว่าเราจะมีวิธีการตรวจสอบอย่างไรนะครับ ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถแก้ไขปัญหาได้ง่ายขึ้น แล้วก็ตรงจุดมากขึ้น เพราะเราสามารถเช็ค ตัวของสัญลักษณ์ต่างๆบนคอมพิวเตอร์ได้เช็คการเปิดปิดสายแลนได้ เราจะมาดูวิธีการทำกันครับ ผมว่าจะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ โดยในส่วนแรกนะครับ ก็จะเป็นส่วนของการสังเกตสัญลักษณ์ของการเชื่อมต่อนะครับ ผมบนเครื่อง พี ซี หรือเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ สามารถดูได้บริเวณมุมขวาล่างนะครับ ผม ของหน้าเดสก์ท็อปนะครับ ก็จะมีแถบเมนูต่างๆนะครับ สังเกตที่บริเวณที่เป็นรูปคล้ายๆจอแล้วก็สายสัญญาณตรงนี้นะครับผม โดยสายตัวโดยตัวของสัญลักษณ์แบบนี้เนี่ยก็คือการเชื่อมต่อเนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้แบบปกตินะครับผมสามารถที่จะใช้งานอินเทอร์เน็ตได้นั่นเองนะครับผม ซึ่งหากว่าสัญญาณเนี่ย เกิดการ ขาดการเชื่อมต่อนะครับ แต่ตัวสายสัญญาณยังคงอยู่นะครับ ตัวสัญลักษณ์ตรงนี้เนี่ยจะแสดงเป็นสีเหลืองนะครับ ดังรูปที่ผมให้อย่างนี้เลยนะครับผม ก็ อันนี้ผมอาจยกตัวอย่างไม่ได้เพราะว่ามันจะต้องมีตัวของอ่า แม่ข่ายหรือว่าผู้ให้สัญญาณเนี่ยเกิดการส่งสัญญาณมาไม่ได้นะครับ แต่ว่าตัวการเชื่อมต่อสัญญาณยังยังคงเป็นปกติอยู่ ซึ่งส่วนนี้จะเกิดจากการค้างชำระค่าอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือว่าเครือข่ายของอินเทอร์เน็ตเนี่ยเกิดการเสียหายนะครับผมซึ่งทำให้ส่งผลกระทบกับตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราตรงนี้นะครับ และต่อไปเป็นสัญลักษณ์ที่สามก็จะเป็นรูปของกากบาทสีแดงนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบให้ดูนะครับ โดยการถอดสายสัญญาณนะครับ นี่คือสายสัญญาณนะครับ ก็เครื่อง พี ซี ผมได้ทำการเชื่อมกับสายสีแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะนำสายสีแดงนี้ออกมาเออวิธีการถอดก็เดิมดันออกมาแล้วก็ปุ๊บโอเค ทีนี้ลองสังเกตที่สัญลักษณ์ครับ สัญลักษณ์เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นรูปอ่าอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะเปลี่ยนจากรูปหน้าจอแล้วก็เส้นสายแลนเนี่ยเป็นรูปคล้ายๆกับอินเทอร์เน็ต แล้วก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ no internet access ซึ่งจะทำให้เราไม่สามารถที่จะเข้าไปเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับ เดี๋ยวจะลองเข้า Google Edge ดูนะครับ พิมพ์ว่า Google นะครับ อ่าเนี่ยครับก็คือเราไม่สามารถที่จะใช้อินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์นะฮะซึ่งส่วนนี้เนี่ยจะใช้ในการตรวจสอบได้นะครับว่าเราเนี่ยได้ทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วหรือยังนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยกรณีที่เชื่อมต่อไม่ได้ก็จะเป็นรูปอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งอาจจะต้องตรวจสอบบริเวณสายแลนนะครับ หรือตัวของพอร์ตแลนว่าได้มีการเชื่อมต่อกับตัว พี ซี ของเราหรือยัง แล้วก็อาจจะต้องสังเกตตัวเราเตอร์นะครับ แล้วก็รวมถึงตัวของเส้นสายแลนนะครับ ว่าภายในสายแลนเนี่ยมีความหักเส้นขาดหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมก็ต้องสังเกตกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการเปิดปิดสัญญาณแลนบนคอมพิวเตอร์นะครับ ผมว่ามีวิธีการอย่างไรนะครับ ผมซึ่งสามารถทำได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่พิมพ์ command นะครับ ลงไปวิธีการจะทำยังไง เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ อันดับแรกนะครับผมมาที่หน้า Windows ของเรา จากนั้นพิมพ์จากนั้นนะครับผมทำการกดปุ่ม Windows R พร้อมกันนะครับผมแล้วทำการพิมพ์ command หรือคำสั่งว่า ncpa dot cpl นะครับ จากนั้นกดปุ่มโอเค ก็จะขึ้นเป็นตัวของสัญญาณต่างๆ ปรากฏขึ้นมานะครับ โดยในส่วนนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตสองนะครับ อันนี้เป็นสัญญาณ network ที่ผมได้ทำการเชื่อมต่อเอาไว้นะครับผม โดยเราสามารถที่จะกดปิดได้โดยการคลิกขวาเพื่อ disable นะครับผม จะสังเกตได้ว่าตัวของอ่า สัญลักษณ์เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนเป็นรูปโลกแล้วก็เครื่องหมาย Error นะครับ ก็คือไม่สามารถที่จะใช้งานอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยนะครับผมบางครั้งนะครับผมการเชื่อมต่อสัญญาณเราอาจจะทำได้อย่างปกติแล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะเผลอไปตั้งค่าให้มันผิด หรือว่าตั้งค่า ให้ไม่สามารถจะใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ เราก็สามารถเข้ามาดูในส่วนนี้ เพื่อที่จะทำการ enable กลับได้นะครับผม บางครั้งเราอาจจะไม่รู้ว่านี่คือการเปิดปิดอินเทอร์เน็ตนะครับ กดปุ่ม enable เพื่อทำการเปิดใช้งานได้นะครับผม รอสักครู่นะครับ อ่า นี่นะครับผมก็จะสามารถใช้งาน เครือข่ายนะครับผมของเราได้แล้วนะครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดของวิธีการเปิดปิดสัญญาณเครือข่ายโดย การกระทำภายใน Windows หรือภายใน พี ซี นั่นเองนะครับสำหรับบางท่านนะครับผมที่ใช้โน้ตบุ๊กนะครับ หรือว่า พี ซี เนี่ยรองรับระบบ Airplane Mode นะครับ ก็ บางครั้งถ้าเปิด Airplane Mode เอาไว้เนี่ยนะครับ ก็อาจจะ ไม่สามารถที่จะใช้งานอินเทอร์เน็ตได้นะครับผม และส่วนต่อไปก็จะเป็นการเช็ค driver นะครับผม ซึ่งสามารถพิมพ์เข้ามาว่า Device Manager นะครับของ Windows นะครับ แล้วเข้ามาเช็ค driver นะครับว่า ตัว driver สัญญาณเครือข่ายของเราเนี่ยได้เชื่อมต่อหรือยังนะครับ ถ้ายังบางท่านอาจจะจำเป็นต้องติดตั้งนะครับ ตัว driver ลงไปนะครับ เป็น driver การ์ดแลนหรือว่าเป็น driver ตัวของอ่า Wi-Fi นะครับผม ซึ่งในส่วนนี้ผมอาจจะไม่ได้สอนในการติดตั้งนะครับ แต่ว่าเป็นการตรวจเช็คเบื้องต้น เป็นข้อควรระวังเบื้องต้นในการ ดูนะครับ เพื่อเช็คสายสัญญาณอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ สำหรับเรื่องสุดท้ายนะครับที่เราจะมาพูดถึงก็คือการรีสตาร์ทอุปกรณ์นะครับผม ซึ่งการเรียงลำดับการรีสตาร์ทอุปกรณ์เนี่ยถือว่าเป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการแก้ไขปัญหาการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เพราะเป็นการเริ่มต้นการทำงานของสิ่งต่างๆใหม่นะครับผม โดยสำหรับวิธีการรีสตาร์ทเนี่ยสามารถทำได้ดังนี้นะครับผม หนึ่งก็คือการรีสตาร์ทคอมพิวเตอร์โดยการกด Windows แล้วก็กดปุ่มรีสตาร์ทนะครับผม ให้คอมพิวเตอร์เนี่ยทำการดับลงไป จากนั้นนะครับผม ให้ทำการ นำเราเตอร์ของเราเนี่ยนะครับผม หลังจากที่คอมพิวเตอร์ได้ปิดลงไปนะครับผม หยิบขึ้นมานะครับทำการถอดปลั๊กบริเวณเราเตอร์ออกนะครับผม ทั้งตัวของ ปลั๊ก ที่เป็นพอร์ตเสียบกับตัวตัวของปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็ ตัวของสายเราเตอร์นี้นะครับ จากนั้นกดปุ่มเพื่อปิดนะครับ แล้วทำการดึงปลั๊กออกนะครับผมที่เป็นหัวอะแดปเตอร์นะครับออกมานะครับ จากนั้นนะครับผมทำการเสียบเข้าไปใหม่นะครับ เปิดสวิตช์นะครับผม แล้วก็ตรวจเช็คสายสัญญาณต่างๆนะครับ ว่ายังโอเคหรือไม่นะครับผม เป็นไปตามลำดับนะครับ แล้วจากนั้นนะครับรอให้คอมพิวเตอร์ติดนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าตัวของ สายสัญญาณยังรีสตาร์ทอยู่ก็จะไม่มีตัว ไฟกระพริบขึ้นมานะครับผม ก็ให้ทำการเปิดนะครับ การทำงานนะครับ วันนี้ต้องรอประมาณ สามสิบ วินะครับ เพื่อให้เครือข่ายเนี่ยสามารถกลับมาทำงานได้อย่างปกตินะครับ จากนั้นนะครับทำการเสียบสายเราเตอร์กลับเข้าไปใหม่นะครับ ปึ๊บนะครับผม โอเคนะครับ อ่า ไฟก็จะเข้ากลับมาติดตามปกตินะครับผม นี่นะครับ ก็จะค่อยๆกระพริบขึ้นมา อันดับแรกก็จะเป็นสาย power นะครับผม จากนั้นก็จะตามด้วยสายพอร์ตแลนต่างๆนะครับผม ก็จะค่อยๆกลับมา แต่ต้องรอสักครู่นะครับผม นี่นะครับ ก็จะกลับมาแล้วนะครับ เป็นการรีสตาร์ทตัวของเราเตอร์ของเรานะครับ โอเค ตอนนี้ก็เหลือแต่สัญญาณ Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นมา โอเค อันนี้ก็ขึ้นมาครบแล้วนะครับ จากนั้นก็ทำการเปิดอินเทอร์เน็ตขึ้นมานะครับผม ตอนนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม วันนี้ก็เป็นลำดับวิธีการรีสตาร์ทอุปกรณ์นะครับผม สำหรับสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันไปในวันนี้นะครับผม เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของการตรวจสอบสถานะการเชื่อมต่อของอินเทอร์เน็ต โดยการตรวจสอบตัวของ ไฟเราเตอร์ และไฟ บริเวณที่มีการเสียบของพอร์ตแลนนะครับ เรื่องที่สองก็คือการตรวจสอบ สายสัญญาณหรือสายแลนว่าวิธีการ เสียบสายที่ถูกต้องนั้นสามารถทำได้อย่างไรนะครับผม และเรื่องที่สามก็คือการตรวจสอบทางคอมพิวเตอร์โดยการเช็คสัญลักษณ์การเชื่อมต่อนะครับ และการเปิดปิดการ์ดแลนหรือการตั้งค่าการ์ดแลนนั่นเองนะครับ และส่วนสุดท้ายก็คือการรีสตาร์ทอุปกรณ์นะครับผมตามลำดับอย่างถูกต้องนะครับ เพื่อที่จะทำการเริ่มต้นระบบ ของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตใหม่นะครับ เพื่อดู ว่าหากมีสัญญาณเกิดการล่มไปนะครับ การรีสตาร์ทเบื้องต้นก็อาจจะช่วยได้นะครับ เบื้องต้นนะครับผมก็หากได้รับความรู้นี้เนี่ยเราก็สามารถจะนำไปแก้ปัญหาการเชื่อมต่อของเราได้ด้วยตัวเอง แล้วก็สามารถนำเอาปัญหาต่างๆ จากการเช็คการเชื่อมต่อตามลำดับเหล่านี้เนี่ยสอบถามกับผู้เชี่ยวชาญได้ หากกรณีที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้แล้วนะครับผม เช่น บางครั้งเราอาจจะลองเช็คทุกอย่างแล้วแต่ก็ยังเชื่อมต่อไม่ได้ ก็อาจจะนำข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไปให้กับ ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตนะครับ เมื่อเราติดต่อไปนะครับ นั่นเอง บางครั้งเราอาจจะลืมในการเสียบสายแลนแล้วเผลอติดต่อไป อาจจะทำให้ ผู้ที่เข้ามาช่วยเหลืออาจเกิดกับความเสียเวลานะครับ ความรู้เบื้องต้นเหล่านี้ก็พอจะช่วยให้ทุกท่านสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเองครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณผู้คนที่รับชมนะครับผมแล้วก็หวังว่าข้อมูลนี้จะมีประโยชน์กับผู้ที่ต้องการจะแก้ไขปัญหาการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ภายในสำนักงานของคุณนะครับผมขอบคุณครับ